ช้างน้อยเคนส์
วันนี้เราจะมาเรียนรู้การสร้างสนามเด็กเล่นกัน พร้อมไหม ไปเริ่มกันเลย เย้ ไงทุกคน ตื่นเต้นกันไหมเอ่ย วันนี้จะต้องสนุกมากแน่ๆเลย ฉันมาแล้วมันเดย์ สวัสดีมันเดย์ ดูสิ ฉันเตรียมอะไรมา ดูนี่ ฉันเตรียมแผนการอันสมบูรณ์แบบสำหรับการสร้างสนามเด็กเล่นอันสมบูรณ์แบบ เย้ ก่อนอื่นมาปูกระเบื้องยางสำหรับพื้นก่อน เยี่ยมมาก ทีนี้มาทำฐานของสไลเดอร์เรือดำน้ำ ทำได้ดีมากคุณรถบรรทุก ประกอบให้เรียบร้อยเลย รถบรรทุกเหล่านี้มีประโยชน์มากเลยนะ ว้าว เย้ ยอดเยี่ยมไปเลย ไงมันเดย์ ตอนนี้เรามาสร้างกล้องเรือดำน้ำกันดีไหมเอ่ย เราจะได้มองเห็นได้ดีขึ้น เรียบร้อยแล้ว เก่งมาก ทีนี้เรามาประกอบโครงด้านข้างสำหรับสไลเดอร์ของเรากัน เก่งมาก ทีนี้เอาชุดชิงช้ามาลงเลย ยอดเยี่ยมจริงๆ คุณรถบรรทุก ขอบคุณนะ เอาชิงช้าอีกอันมาด้วย เย้ ขอบคุณนะ นั่นล่ะ ทำได้ดีมาก มันเดย์มาพร้อมกับม้าหมุน วู้ หมุนติ้วเลย อ๋อ ตรงนี้เรามีอะไรเอ่ย ดวงดาวมหัศจรรย์สำหรับสนามเด็กเล่นที่เปล่งประกายระยิบระยับ ว้าว ฉันแทบรอไม่ไหวที่จะเข้าไปเล่นแล้ว ดูยอดเยี่ยมจริงๆ เราทำสำเร็จแล้ว เก่งมากทุกคน แล้วเราก็ลื่นไถลลงไปเลย วิ เย้ โอ้โห ชิงช้าก็ดูเจ๋งมาก เหมือนฉันบินได้เลยล่ะ วันนี้สนุกที่สุดเลย เย้ นี่เป็นสนามเด็กเล่นที่ยอดเยี่ยมที่สุดไปเลย สวัสดี ฉันชื่อเคน ช้างน้อยเคน แล้ววันนี้ฉันจะสร้างบ้าน น่าตื่นเต้นจังเลย พวกเธอช่วยฉันหน่อยได้ไหม เย้ มาเริ่มกันเลย อ่า นั่นคือโครงของบ้าน มาวางส่วนต่างๆของบ้านเข้าไป เอาล่ะ อะไรอยู่ตรงไหน มาสร้างฐานกันก่อนนะ โอ้โห ง่ายจังเลย คราวนี้มาทำกำแพงต่อ มาทาสีกัน ฉันชอบสีเหลือง ดูดีมากเลย ทีนี้ไปทำหลังคากัน เยี่ยมมาก ดูดีสุดๆ บ้านดูยอดเยี่ยมสุดๆไปเลย ทางเข้าบ้านต้องมีอะไรเอ่ย ประตูนั่นเอง เย้ มาทาสีประตูด้วย ทีนี้ก็เพิ่มหน้าต่างน่ารักน่ารักสำหรับชมวิวด้านนอกและรับแสงอาทิตย์ ต่อไปเราต้องมีบันไดหน่อย นั่นล่ะ แล้วก็ปล่องไฟ วู้ฮู้ ช่างเป็นบ้านที่สวยงามจริงๆ ขาดอะไรไปนะ สวนขนาดเล็กไง พืชพันธุ์ต่างๆ โอ้โห สวยงาม อ๋อ รู้แล้วควรมีต้นไม้ด้วย ว้าว บ้านฉันสวยมากๆเลย เอาล่ะเด็กๆ งั้นฉันขอกลับบ้านก่อนนะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันคราวหน้า ไงเด็กๆ ฉันชื่อช้างน้อยเคน แล้ววันนี้ฉันอยู่ที่สนามเด็กเล่น วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับสิ่งต่างๆที่เธอสามารถหาเจอได้ในสนามเด็กเล่น ฮูเร่ ใครจะไม่ชอบสนามเด็กเล่นบ้างจริงไหม อ๋อ ไหนลองทายซิว่านี่คืออะไรเอ่ย มันมีมือจับยาวสองอันแต่ละข้าง แถมยังโยกขึ้นลงได้ด้วย อ๋อ ฉันรู้แล้ว เธอทายถูกไหม มันคือกระดานหกนั่นเอง เก่งมาก โยกขึ้น โยกลง ฮึม นี่คืออะไรเอ่ย นี่ดูเหมือนชุดชิงช้าของเล่นโปรดฉันเลยล่ะ ผลักไปข้างหน้า ข้างหลังเรื่อยๆ อ๋อ นี่คืออะไร ฮึม มันคือม้าหมุน หมุนเลย หมุนติ้ว เย้ อ้อ นี่คืออะไรเอ่ย เอ๊ะอ๋อ มันคือม้า ม้าโยก เย้ อ้อ นี่คืออะไรเอ่ย ไม้ตักกับถัง ต้องเป็นบ่อทรายแน่เลย เย้ ฉันชอบเล่นในบ่อทรายและสร้างปราสาททราย อู้ นี่คืออะไรเนี่ย อ๋อ ของเล่นโปรดของฉันเลย สไลเดอร์นั่นเอง มา ไปไถลลื่นกันเลย วิ อีกรอบ อีกรอบ ฉันอดไม่ได้เลย วิ เอ๊ะ นี่คืออะไรเนี่ย มันคือราวโหนนั่นเอง เย้ ไปโหนเล่นกัน สนุกจังเลย คิดว่ายังไงล่ะเด็กๆ ดูเหมือนว่าเราจะทายของเล่นทุกชนิดในสนามเด็กเล่นได้แล้ว เย้ เก่งมาก วันนี้สนุกมากเลย ฉันแทบรอไม่ไหวที่จะไปเล่นอีกรอบ มาเร็ว ไปเล่นกันเถอะ
พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว วันนี้อากาศดีจังเลยนะ เคนกับเปโกะวิ่งไปไหนกันน่ะ เย้ สไลเดอร์นี่ เล่นของเล่นกันเถอะไม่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 งั้นเคนไปเล่นก่อนนะ เฮ้ยเปโก้ ฮะขอเคนกินมั่งสิ ก่อนอื่นนะขอฉันดีๆก่อนฮะ อืม ฮะเอาไปเลยนะ ฮะ กลับมานี่เจ้าช้างน้อยเคนและหมูเปโกะวิ่งไล่กันใหญ่เลย วิ่งขึ้นลงสไลเดอร์ด้วย เอ้ยอย่าหนีสิเคนกับเปโกะขึ้นมาอีกรอบแล้ว หยุดเดี๋ยวนี้นะ เจ้าเคนกับเปโกะวิ่งไล่กันกี่รอบแล้วเนี่ย อ๋อเหนื่อยแฮะเอ้าเจ้าเปโกะหยุดซะแล้ว คิดออกแล้วเจ้าเคนยังวิ่งอยู่เลยเปโกะเอาถังน้ำมาทำไมนะ เจ้าเคนลื่นลงมาที่ถังน้ำแล้ว เอาคืนมาเลย ฉันขอโทษนะไม่เป็นไรเคนพูดเพราะๆกับฉันสิฉันขอกินมั่งนะขอบคุณมากเวลาจะขอขนมอะไรเด็กๆต้องพูดกับเพื่อนเพราะๆนะ พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว เคนเพิ่งตื่นนอนฮ่า อะไรนะ ภารกิจของวันนี้ เคนจะอ่านดูสิทำความสะอาดห้องฮะห้องรกมากเลย แต่นึกออกแล้วไปเอาตะกร้ามาก่อนนะ เก็บกระดาษใส่ตะกร้า เก็บเปลือกแอปเปิลด้วยเปลือกกล้วยเศษขยะทั้งหมด แล้วลูกบอลนี้ล่ะ เอาไปเก็บใส่กล่องให้เรียบร้อย หนังสือล่ะ เอาไปจัดเรียงให้เป็นระเบียบ ใช่แล้ว แล้วดินสอสีล่ะ เก็บใส่ลิ้นชักให้เรียบร้อย ใช่เคนทำได้แล้ว ห้องสะอาดมากๆเลย ใครมา เพื่อนๆมาแล้วสวัสดี ฮะ ทำไมทำห้องเรารกล่ะ โอ้ไม่นะ สวัสดีตอนเช้าเด็กๆวันนี้ท้องฟ้าช่างสดใสจังเลยฉันช้างน้อยเคนส์กำลังจะตื่นนอนจากการนอนหลับที่เพียงพอ ตื่นได้แล้วมาเตรียมตัวไปโรงเรียนตื่นตื่นตื่น การนอนแต่หัวค่ำและตื่นแต่เช้าทำให้ช้างน้อยเคนส์แข็งแรงและสมองปลอดโปร่ง ในตอนเช้าฉันชอบที่จะแปรงฟันด้วยเจ้าแปรงสีเหลืองอันโปรดของฉัน เราทุกคนต้องแปรงฟันสองครั้งต่อวันนะหนึ่งครั้งตอนเช้าและอีกหนึ่งครั้งก่อนนอนเพื่อฟันเราจะได้สะอาดแข็งแรงแปรงขึ้นลงจากนั้นก็ล้างหน้าให้สะอาดด้วยสบู่สีขาวถูให้เป็นฟองแบบนี้เลย มาเรามาเลือกชุดที่จะใส่ไปโรงเรียนเถอะ ฉันจะใส่สีแดงไปโรงเรียนดีไหมนะ ไม่อะไม่เอาดีกว่า หรือฉันจะใส่ชุดสีเขียวไปโรงเรียนดีนะอ่าสีเขียวก็ไม่อยากใส่นะโอ้ดูเจ้าชุดสีน้ำเงินนั่นสิฉันว่าฉันชอบอันนี้แหละฉันจะใส่ชุดนี้แหละไปโรงเรียนเย้ ฉันว่าฉันเท่มากเลยนะเธอว่ายังไง รถโรงเรียนมาถึงแล้วและเพื่อนๆก็รอฉันอยู่ ขอบคุณมากนะที่มาคุยเล่นกันตอนเช้าบ๊ายบายสวัสดีฉันชื่อช้างน้อยเคนส์ภารกิจของฉันวันนี้คือการเล่นกับเพื่อนเออ ภารกิจของวันนี้ ไปเล่นกับเพื่อน ฮ่านึกออกแล้ว เคนเดินไปเอาของเล่นที่หน้าห้องฮะ อืม อ๋อ ไม่มีใครอยู่เลย เคนออกไปตามหาเพื่อนๆดีกว่า
สวัสดีเคน เฮ้
เฮ้อ
หืม
เฮลิคอปเตอร์ เฮลิคอปเตอร์สีน้ำเงิน ลูกฟุตบอล ลูกฟุตบอลสีส้ม เคนออกไปตามหาเพื่อนคนอื่น อ่ะนี่ของเล่น หืม เรือ เรือสีเหลือง ลูกฟุตบอล ลูกฟุตบอลสีม่วง เคนออกไปตามหาลีโอ เจอแล้ว ขอบคุณนะรถยนต์ รถสีชมพู ลูกฟุตบอล ลูกฟุตบอลสีแดง เคนไม่มีของเล่นเหลืออยู่แล้ว เคนกลับไปที่บ้านของเขา ฮะฮะ เพื่อนทุกคนอยู่ในบ้านรอเล่นกับเคน เรือเฮลิคอปเตอร์รถยนต์ ภารกิจวันนี้สำเร็จแล้ว
สวัสดีเพื่อนๆ ฉันชื่อช้างน้อยเคน และฉันกำลังเรียนนับเลขหนึ่งถึงสิบ ฟังดูน่าสนุกใช่ไหมเอ่ย เอาล่ะ แต่ก่อนที่เราจะเริ่ม ฉันเตรียมรายการของที่ต้องซื้อไว้พร้อมแล้ว และฉันต้องไปตลาดเพื่อซื้อวัตถุดิบเหล่านี้ ทุกอย่างอยู่ในรายการนี้แล้ว เธอช่วยฉันหน่อยได้ไหม ได้เหรอ งั้นไปกันเลย ไป เอาล่ะ ไหนดูซิว่ารายการแรกคืออะไรเอ่ย อืม นมหนึ่งกล่อง โอเค หานมกล่อง อยู่นี่ไง ได้แล้ว เรียบร้อย นี่คืออะไรเอ่ย อ๋อ แอปเปิ้ลสองลูก โอเค งั้นไปหาแอปเปิ้ลกันเลย เอาใส่ลงในรถเข็นเลย แอปเปิ้ลหนึ่งลูก แอปเปิ้ลสองลูก เรียบร้อย ต่อไปคืออะไรเอ่ย แครกเกอร์เหรอ แครกเกอร์สามแพ็ค ใส่ลงไปในตะกร้ารถเข็นเลย หนึ่ง สอง สาม เย้ เรียบร้อยแล้ว รายการต่อไปคือ ฮึม แยมสี่ขวด โอ้โห น่าอร่อยจัง แยมสี่ขวดกำลังเข้าไปในรถเข็นแล้ว เรียบร้อย รายการต่อไปคือ คุกกี้ห้าแพ็ค ของโปรดของฉันเลยล่ะ ฉันชอบกินคุกกี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นั่นล่ะ ทำได้เยี่ยมมาก ขอบคุณที่ช่วยนะ รายการต่อไปคืออะไรเอ่ย มาซื้อแครอทหกหัวกัน เหลืออีกแค่ห้าอย่างเท่านั้น มานับหนึ่งถึงหกพร้อมกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แครอทหกหัว เรียบร้อย นี่อะไรเอ่ย บรอกโคลีเจ็ดหัว ฉันอยากทำซุปบรอกโคลีจังเลย ใส่ลงไปในรถเข็นเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก และเจ็ด เย้ ซุปบรอกโคลีแสนอร่อยรอเราอยู่ ต่อไปคืออะไรเอ่ย มะเขือเทศแปดลูก เธอนับมันได้ไหมเอ่ย โอ้โห ใส่ลงไปในรถเข็นเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด และแปด มะเขือเทศแปดลูกในรถเข็น เรียบร้อย เราเกือบได้ของครบแล้ว เราต้องซื้อกล้วยเก้าลูก ฉันชอบกินกล้วยมาก กล้วยทำให้ฉันแข็งแรง มานับกล้วยให้ได้เก้าลูกกันเถอะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด และเก ว เย้ เรียบร้อย สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุด ใช่แล้ว เราต้องมีของหวานตบท้าย เอาล่ะ มัฟฟินสิบชิ้นในรถเข็นของฉัน ทั้งหมดอยู่ในแพ็คเดียวกัน สะดวกดีจังเลย เรียบร้อย เอาล่ะ ไหนดูซิ ฉันซื้อของครบทุกอย่างแล้ว เย้ ไหนมาดูซิว่าเราซื้ออะไรมาบ้างวันนี้ นมหนึ่งกล่อง แอปเปิ้ลสองลูก แครกเกอร์สามแพ็ค แยมสี่ขวด คุกกี้ห้าแพ็ค แครอทหกหัว บรอกโคลีเจ็ดหัว มะเขือเทศแปดลูก กล้วยเก้าลูก มัฟฟินสิบชิ้น โอ้โห เดี๋ยวนะ ฉันเพิ่งเรียนนับเลขหนึ่งถึงสิบเมื่อตะกี้ เธอได้ยินหรือเปล่า เย้ พวกเราทำสำเร็จแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เยี่ยมมาก ฉันชื่อเคน ฉันเป็นช้างตัวน้อย วันนี้ซื้อของสนุกมากเลย แถมฉันยังได้เรียนรู้การนับหนึ่งถึงสิบด้วย ขอบคุณมากเลยนะ ซื้อของกับเธอนี่สนุกจริงๆเลย ไว้เจอกันคราวหน้า บ๊ายบาย
อย่าลืม subscribe และดูวิดีโออื่น ๆ นะ ช้างน้อยเคนส์